พยานแฉนาทีนายกอบตบีบคอลากลูกน้องกลางสำนักงาน หลังไม่อนุมัติโครงการ จากกรณีนางสาวนิดนามสมมุติอายุ สามสิบเก้า ปี นักพัฒนาชุมชนชำนาญการ กองสวัสดิการสังคมอบตแห่งหนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ ถูกนายกอบตบีบคอ ลากเอาร่างลงมาจากบันได แล้วผลักให้ล้มลงกับพื้นที่ทางเดินก่อนขึ้นบันไดอย่างแรง จนได้รับบาดเจ็บ คาดเพราะนางสาวนิดไม่ยอมลงนามตรวจรับงานจ้างรับเหมาทำถนน เนื่องจากการก่อสร้างไม่เป็นไปตามสัญญาตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ สิบสี่ กันยายนที่บ้านหนองดุม ตำบลไผ่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวนิดนามสมมุติอายุ สามสิบเก้า ปี เพราะว่านางสาวนิดอยู่ในช่วงลาป่วยตามใบรับรองแพทย์ที่ให้พักรักษาตัวเบื้องต้น เจ็ด วัน โดยยังคงมีอาการบาดเจ็บตามร่างกาย ปวดช้ำไปทั้งตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหัวเข่าทั้งสองข้าง และนิ้วก้อย เท้าข้างขวา เนื่องจากกระดูกนิ้วเท้าแตก มีพ่ออายุ แปดสิบสี่ ปี และญาติคอยดูแลช่วยเหลือ ทั้งนี้นางสาวนิดได้โทรศัพท์ไปหานางทิพย์นามสมมุติ ซึ่งเป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ เพื่อให้ผู้สื่อข่าวสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากนางทิพย์เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ได้ได้เข้าไปห้ามไม่ให้นายกอบตทำร้ายนางสาวนิด จากการสอบถามนางสาวนิดให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่า ขณะเกิดเหตุตนกำลังปฏิบัติราชการอยู่ตามปกติ และได้เดินออกมาบริเวณทางขึ้นบันได ปรากฏว่าเห็นนายพีรพลขอสงวนนามสกุล นายกอบตใช้มือทั้งสองข้างบีบที่บริเวณคอและลากร่างของนางสาวนิดลงมาจากบันได พร้อมกับผลักล้มลงกับพื้น นางสาวนิดกล่าวต่อว่า ตนกับเพื่อนร่วมงานที่เห็นเหตุการณ์ ได้รีบเข้าไปห้ามไม่ให้นายกอบตทำร้ายนางสาวนิดอีก โดยดึงเอาตัวของนางสาวนิดออกมา ขณะนั้นนายกอบตกำลังโกรธและได้เดินออกไปขึ้นรถยนต์ ขับออกไปจากที่ทำการอบต ซึ่งตนได้ให้การต่อพนักงานสอบสวน สภ.ราษีไศล ตามเหตุการณ์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด ด้านนายพีรพงศ์กล่าวว่า ตนได้รับการประสานงานจากพนักงานสอบสวน สภ.ราษีไศล เพื่อให้ปากคำในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ เวลา เก้านาฬิกา แต่ว่าตนได้ประสานงานกับทนายความแล้ว แจ้งว่าช่วงเข้าติดภารกิจที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษ ดังนั้นจึงได้ขอเลื่อนเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันเดียวกัน ซึ่งตนพร้อมจะเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน เพื่อแก้ข้อกล่าวหาทั้งหมด เนื่องจากตนไม่ได้ทำร้ายร่างกายนางสาวนิดตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามทางพยานที่เห็นเหตุการณ์ได้เผยว่า เห็นเหตุการณ์ที่นายกอบตทำร้ายลูกน้องจริง ทั้งนี้หากมีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ